ตอนนี้นะครับผมเปิดรายการอยู่ที่เมืองเพิร์ทของ scotland นี่คือผับแห่งแรกนะครับของเมืองเพิร์ทนะครับ The Old Ship Inn นะครับ มาอย่างนี้ครับจุดหมายของผมครับ มอนโทสนะครับ เมืองนะครับที่จะพาไปดูฟุตบอลแบบบ้านๆนี่คือ กอล์ฟคลับนะครับเก่าแก่อันดับห้าของโลกนะครับ ก็ตั้งแต่ปี หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะครับที่เริ่มต้น หลังผมก็สนามของมอนโทส เอฟ ซี นะครับ Links Park สวัสดีครับ ไก่ป่า Channel กลับมาแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าแล้วกับปีที่สามนะครับกับช่องนี้นะครับ อี พี นี้นี่ผมเดินทางไกลแล้วก็มีความภูมิใจในการนำเสนอนะครับตัวเองเนี่ยก็มีความตื่นเต้นด้วยเพราะว่า ไม่เคยมาเมืองเมืองเมืองนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ไม่เคยไปทีมฟุตบอลทีมที่ผมจะพาไปมาก่อนเหมือนกันนะครับผมเดินทางไกลจากลอนดอนมา scotland นะครับเพื่อทุกคน นะครับกับความแปลกใหม่ กับฟุตบอลในอีกหนึ่งประเทศอีกหนึ่งวัฒนธรรมนะครับตอนนี้นะครับผมเปิดรายการอยู่ที่เมืองเพิร์ทของ scotland เป็นเมืองเล็กๆนะครับคนอยู่ประมาณสัก สี่หมื่น กว่าๆคนนะครับ สี่หมื่น กว่าเป็นอดีตเมืองหลวงนะครับของ scotland นะครับนี่คือความสำคัญ ผมนี่ก็เห็นแล้วครับโบสถ์ของพวกเขานะครับ สวยงามมากนะครับตึกรามบ้านช่องนะครับเป็นอิฐสีน้ำตาลแก่ๆนี่คือความแตกต่างครับของพวกเขากับอังกฤษนะครับเวลาคุณมาที่นี่นะครับ scotland จะเห็นอะไรแบบนี้นะครับ ความเอกลักษณ์ของเขาของการออกแบบโครงสร้างนะครับของตึกของพวกโบสถ์พวกสภาเมืองก็จะสวยงามมากๆนะครับอยากบอกว่าผมมา scotland ค่อนข้างบ่อยนะครับเคยดูฟุตบอลมา เยอะนะครับเคยไปโอลด์เฟิร์มดาร์บี้เคยไปเรนเจอร์ไปเซลติกไปฮาร์ทฮิเบอร์เนียนนะครับสองทีมของเอดินเบิร์กนะครับเคยขึ้นเหนือไปอเบอร์ดีนมาแล้วนะครับดันดีก็เคยไปมาแล้วนะครับแต่ว่า อี พี นี้ครับ อี พี ที่ห้ามาที่นี่นะครับจะไม่ไปทีมใหญ่นะครับผมจะไปทีมเล็กๆทีมชนบทของพวกเขาซึ่งมีคนอยู่แค่หมื่นกว่าคน แต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่เมืองเพิร์ธนะครับเมืองเพิร์ธเนี่ยวันนี้ผมมาเพื่อที่ว่าให้ทุกคนได้เที่ยวก่อนนะครับเที่ยวก่อนจะไปดูบอลแล้วค่อยเดินทางต่อไปอีกกับรถไฟอีกหนึ่งชั่วโมงเพื่อไปดูบอลก่อนอื่นเลยนะครับก่อนจะเข้าสู่การไป ชมเมืองเพิร์ธต้องขอขอบคุณก่อนนะครับสนับสนุนใจดีผมเหมือนเดิมครับ tidtourtravel นะครับที่ช่วยให้ผมเกิดการเดินทางดีขึ้นมานะครับการเดินทางไกลไม่ใช่เรื่องยากแต่มันก็ต้องมีการเรียกว่าออกค่าค่าค่าใช้จ่ายรถไฟนะครับ tidtour เนี่ยก็จะมีทัวร์ดีๆต่อเนื่องนะครับอย่างเดือนพฤศจิกายนนะครับสองเกมของลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดนะครับ ผมจะร่วมทริปด้วยครับกับพี่เม้งซัมเมอร์ฮิลนะครับก็อยากให้รอติดตามกันใครสนใจก็ลองเข้าไปเพจนะครับไปถามได้นะครับ เอาละครับถึงเวลาแล้วที่ จะพาทุกคนนะครับเที่ยวเมืองเพิร์ธครับ นะครับ เมืองเพิร์ธก็มีแม่น้ำนี่ครับแม่น้ำของเขาชื่อว่าแม่น้ำเทนะครับเป็นแม่น้ำสายหลักนะครับเมืองดีๆนะครับเมืองสวยๆสังเกตครับในโลกนี้นะครับต้องมีแม่น้ำ คู่กันนะครับไหลผ่านกลางเมืองนะครับที่เพิร์ธก็เหมือนกันนะครับ นี่คือเวลาประมาณสัก เก้าโมงครึ่งนะครับตอนเช้าของวันศุกร์นะครับวันศุกร์วัน สุดท้ายของสัปดาห์ที่คนทำงานกันนะครับว่าสังเกตว่าคนเนี่ย น้อยมากครับเป็นเมืองที่เงียบจริงๆนะครับเพราะว่าผมมาค้างตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับลองเดินชมเมืองตอนเย็นดู คนน้อยจริงๆครับแล้ว เขาข้อมูลเนี่ยที่หาได้คือคนอยู่ประมาณสักสี่หมื่นกว่าคนนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันมันมันน่าจะหลักหมื่นถึงสองหมื่นเองนะครับเพราะว่ามันน้อยจริงๆมันเงียบจริงๆเหมาะกับการมาพักผ่อนชิลๆไม่ต้องการความวุ่นวายนะครับ แต่ว่าก็มีอะไรๆให้ได้ดูกันให้ได้เที่ยวกัน นะครับ นะครับนี่คือโบสถ์ของเขาครับโบสถ์ของเมืองเพิร์ธนะครับ สวยงามครับตั้งอยู่ตรงนี้ เวลาอากาศดีๆครับช่วงที่ยังไม่หนาวมากเนี่ยผมก็ชอบมาเมืองแล้วก็แปลกๆแล้วก็มาเดินริมแม่น้ำแบบนี้ครับมันก็จะเห็นผู้คน หลากหลายนะครับบางคนออกมาวิ่งนะครับออกมาจ็อกกิ้งบางคนก็กำลังจะไปทำงานไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ยครับ วิถีของคนคนในเมืองพวกเขา ดูความที่เป็นเมืองเล็กๆครับเดี๋ยวจะพาไปนะครับโบสถ์แล้วก็จะพาไปดู เรียกว่า council ของพวกเขานะครับสภาเมืองนะครับของเมืองเพิร์ธซึ่งก็อยู่ตรงหน้านี่เองนะครับ แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับ ความเอ่อ ตึกของพวกเขาครับการออกแบบมันก็จะมีเสน่ห์ของความเป็น scotland นะครับ ต่างจากอังกฤษ นี่คือบริเวณเรียกว่า ย่านใจกลางแล้วครับย่านช้อปปิ้งพวกเขา ก็อีกครั้งครับที่อยากจะพูดคือดูครับดูผู้คนที่เดิน มันเงียบจริงๆครับมันเงียบจนแบบ เหมือนกับโอ้โหนี่คือเมืองร้างหรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่ครับมีร้านค้าเปิดนะครับนี่ครับนี่คือ council นะครับ council ของเมืองเขานะครับ สภาเมือง นะครับนี่ครับป้ายบอกอยู่ครับข้างหน้า ครับ Welcome to Perth and Kinross Council นะครับ นั่นก็อาจจะหมายถึงว่าผู้คนนะครับอาจจะมีทำงานเมืองอื่นบ้างนะครับ ก็เป็นย่านช้อปปิ้งที่มีร้านค้ามีร้านกาแฟนะครับแล้วก็พวกร้านอาหาร ร้านเล็กๆนะครับกุ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับ เหมาะกับการถ่ายรูปน่ารักๆนะครับ แล้วก็เป็นการถ่ายรูปที่ไม่ค่อยมีใครลงด้วยเพราะว่าเมืองนี้คงน้อยคนที่จะเคยมานะครับ เช้าๆอากาศดีๆนะครับแล้วขึ้นมานะครับทางเหนือนะครับเหนืออังกฤษขึ้นมา scotland เนี่ยครับอากาศมันก็ยิ่งดีขึ้นไปใหญ่ ครับนี่ก็เป็นเหมือนกับ ถนนนะครับสายเล็กๆนะครับของเมืองเพิร์ธ อันนี้ผมให้ให้ดูเป้าครับนะครับคนมาถ้ามาเมืองนี้อยากได้ผับ local จริงๆนะครับนี่คือผับแห่งแรกนะครับของเมืองเพิร์ธนะครับ The Old Ship Inn นะครับ ก็ตั้งแต่ปีหนึ่งหกหกห้าครับป้ายบอกไว้ นะครับแล้วก็มีเบียร์ local นะครับที่หากินไม่ได้ในอังกฤษนะครับที่นี่แน่นอนครับคุณมาที่นี่คุณจะเจอเบียร์ของ scotland แท้ๆแน่นอนครับ นะครับนี่ครับ ชี้เป้านะครับสำหรับคนชอบดื่มหรือว่าชอบเปิดโลกนะครับเวลามาต่างประเทศนะครับ The Old Ship Inn นะครับถ้ามาเมืองเพิร์ธนะครับขอแนะนำเลยว่าให้มานะครับ ก็ถนนเล็กๆนะครับ ของเมืองเพิร์ธ ก็ช่วงนี้ก็มีทำถนนหน่อยนะครับตาม งบประมาณของพวกเขา ร้านอิตาลีนะครับก็มีอยู่นะครับฝั่งขวามือนี่นะครับ The Brother นะครับร้านนี้อิตาลี นะครับผมว่าดูเก๋ดีครับร้านร้านนี้ครับ อิตาลีนะครับอาหารอิตาลีมีพิซซ่าอยู่ป้ายนี้ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยที่ผมพาไปคือเป็นเพิร์ธนะครับ Art Gallery ก็จะรวมศิลปะนะครับ ต่างๆทุกอย่าง นะครับเอาไว้ที่นี่นะครับ เห็นตึกข้างหน้าใช่ไหมครับสีน้ำตาลข้างหน้าและป้ายเขียวๆนะครับ Perth Art Gallery นะครับ แล้วก็เป็น museum ที่รวมทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับศิลปะ วาดรูปภาพวาดภาพวาดต่างๆนะครับเอาไว้อย่างครบครัน เอาแค่แค่ว่านะครับตึกใกล้ๆกันนะครับก็มี นะครับ paint แล้วครับตามกำแพงแบบนี้ mural นะครับเป็นรูปดอกไม้ต่างๆเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับนี่ครับ museum นะครับ and Art Gallery ของเมืองเพิร์ธครับนี่ครับที่นี่ นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับถ้าเกิดคุณมาเมืองเพิร์ธนะครับซึ่งคน local บอกว่า เป็นสิ่งที่ must to do ต้องทำต้องมาคือนี่ครับด้านหน้าด้านนี้คือตรงตรงหน้าผมนะครับเป็นเพิร์ธ Museum นะครับก็พิพิธภัณฑ์นะครับของเมืองเพิร์ธ เมื่อกี้พาไปนะครับ art gallery แล้วนะครับนี่มา museum บ้างนะครับ เป็นเมืองเล็กๆครับคุณสามารถเดินได้ทั่วนะครับก็แค่ กระเป๋ามามาใบเดียวนะครับเข้าเช็คอินโรงแรม นะครับแล้วก็นี่ครับเดินได้ทั่วนะครับ นี่ก็ museum ของเขา ทำไมนะครับเพิร์ธถึงเป็นอดีตเมืองหลวงนะครับของ scotland นะครับ แล้วก็ความยิ่งใหญ่ในอดีตพวกเขามีอย่างไรบ้างนะครับเรื่องของกษัตริย์ต่างๆนะครับ ข้างในนี้มีคำตอบนะครับ แล้ว museum นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับในอังกฤษเองก็ตาม scotland คุณไปเวลส์นะครับทุกอย่าง ฟรีหมดนะครับไม่มีเสียเงิน ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในคาเฟ่นะครับภายใน museum นะครับของเมืองเพิร์ธก็เป็นเช้าที่อากาศดีครับก็เลยอยากมานั่งจิบกาแฟแล้วก็กินขนม นะครับเบเกอรี่ที่เป็นเรียกว่าขนมหลักนะครับประจำชาติของพวกเขานะครับก็คือสโคนนะครับ น่าจะมีคนเคยชิมหรือเคยได้ยินชื่อมาแล้วว่าสโคนหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่าอยากให้ดูก่อนนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ นะครับนี่ครับสโคนนะครับ ก็จะเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ ก็จะมีให้เลือกว่าจะเป็นสโคนนะครับ plain สโคนนะครับแค่มีเนย อย่างผมสั่งมาเนี่ยเป็นชีสนะครับเป็นชีสสโคนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นผลไม้ก็มีนะครับแล้วแต่ร้านแล้วแต่ การดีไซน์ของของแต่ละคาเฟ่นะครับ ราคาก็มาสักสามปอนด์นะครับสามปอนด์กว่าๆนี่ครับสโคนนะครับก็มาแล้วจิบกับกาแฟหรือชานะครับก็จะเข้ากันมากนะครับนี่คือเบเกอรี่นะครับคุณไปอังกฤษไป scotland นะครับ ไปไอร์แลนด์ต้องเจอครับ นะครับก่อนที่จะปิดนะครับปิดการพามาเที่ยวเมืองเพิร์ธนะครับซึ่งผมก็เปิดพูดไปแล้วตั้งแต่ต้นรายการว่าอยากพามา เที่ยวก่อนนะครับก็เป็นกับ อี พี ที่มีทั้งเที่ยวกับการดูบอลด้วยที่ scotland นะครับเมืองเพิร์ธเนี่ยนะครับเป็นเมืองเล็กๆก็จริงแต่ว่าก็มีฟุตบอลครับหลังผมเนี่ยเป็น shop พวกเขาซึ่งตั้งอยู่ในเมืองครับ ก็เห็นแล้วครับคือเซนต์จอห์นสโตนนะครับก็เป็นทีมที่พอมีชื่อเสียงหน่อยเคยได้แชมป์บอลถ้วยของ scotland นะครับตอนนี้ครับพวกเขาอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพก็คือเพิ่งตกชั้นมาจากพรีเมียร์ลีก แต่ก็เป็นทีมที่มีแฟนบอล local ก็ตามเชียร์อยู่ จริงๆนะครับ ผมอยากพาไปสนาม แต่ว่าดูความว่าเช็คแล้วสนามห่างออกไปจากตัวเมืองไกลพอสมควรนะครับ คือเดินไม่ได้นะครับ ก็เลยไว้โอกาสหน้าดีกว่า ไว้บอเกมที่มีบอลด้วยครับ ก็จะพาไปทีเดียวเลยนะครับ ก็เลยอยากพามาช็อปก่อน พามาดูสินค้าของพวกเขานะครับ ในอดีตเป็นทีมที่เคยได้แชมป์บอลถ้วย แล้วครั้งหนึ่งนะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันสมัยเป็นนักเตะเคยมาเล่นที่นี่ทีมทีมนี้ด้วยครับ เซนต์จอห์นสโตนนะครับ ฮัลโหลนะครับนี่ครับ Welcome นะครับ to Saint Johnstone เอฟ ซี นะครับ โลโก้พวกเขาก็เป็นโลโก้เกี่ยวกับของเมืองเพิร์ธนะครับ ก็ใช้เป็นรูปอินทรีนะครับ สองตัวนะครับหันหัวออกสองด้านนะครับ เป็นทีมที่มีโทนสีน้ำเงินนะครับ เป็นโทนหลักนะครับ ทีมนี้นะครับ ก็นี่ครับมีพวกพวงกุญแจต่างๆ ก็แน่นอนว่าสินค้ามันก็จะเหมือนทีมฟุตบอลในอังกฤษนะครับ ก็มีพวงกุญแจมีป้ายบ่งบอกชื่อสนาม postcode นะครับ กระติกน้ำต่างๆ หมวก ไหมพรมนี่หน้าหนาวนี่หมวกพวกนี้นี่ช่วยได้เยอะครับ นะครับ ดูราคาก่อนครับ หมวกไหมพรมครับ ราคาสิบปอนด์นะครับ ราคาก็อาจจะถูกกว่าในอังกฤษนะครับ ที่มันใหญ่นะครับ ในนี้นี่นอกจาก ขายสินค้าแล้วก็ยังมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วย คล้ายๆ museum ย่อยๆเลยนะครับ ดีมากครับทำอยู่ในเมืองด้วยนะครับ เดินง่าย ก่อตั้งยังไงนะครับ เมื่อไรในอดีตเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ นี่เป็นรูปภาพสมัยที่เล่นกับแมนยูไนเต็ดนะครับ ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ไบรอัน ร็อบสันนะครับ ก็เป็นกัปตันทีมผีแดงในตอนนั้น นะครับ นี่ครับ ภาพตอนที่แชมป์ได้แชมป์บอลถ้วยนะครับ Scottish Cup The Best Day ของพวกเขานะครับแน่นอนว่าใน scotland นะครับ สองทีมกลาสโกว์ของความยิ่งใหญ่มาตลอดนะครับเซลติกเรนเจอร์ทีมพวกนี้ก็ได้แชมป์บอลถ้วยก็ถือว่า success มากๆเลย นี่ก็เสื้อแข่งนะครับ เป็น แจ็คเก็ตนี่จะเป็นเสื้อตอนวอร์มนะครับแจ็คเก็ต อันนี้หกสิบปอนด์นะครับแจ็คเก็ตตัวนี้ อันนี้ก็เสื้อเด็ก เสื้อเด็ก เสื้อแข่งเสื้อเด็กนะครับ ก็นี่คือการพามาช็อปนะครับ ใครมีโอกาสก็ลองแวะมาดูนะครับ เมืองเพิร์ธบีทีฟุตบอลด้วยครับ เซนต์จอห์นสโตน เอฟ ซี นะครับ ก็ได้เวลาครับเดินทางไปยัง เมืองที่ผมจะพาไปดูฟุตบอลนะครับ ซึ่งเตะกันในวันเสาร์ ก็ไปนอนค้างสองคืนครับ คือวันศุกร์กับวันเสาร์หลังเกม นี่คือเพิร์ธครับที่ผมอยู่ และได้พาไปชมเมืองไปเที่ยวมานะครับก็นั่งรถไฟของ scotland นะครับ วิ่งไปตามทางนะครับเลียบทะเลไปแบบนี้นะครับ ไปยังนี่ครับจุดหมายของผมครับ มอนโทสนะครับ เมืองนะครับที่จะพาไปดูฟุตบอลแบบบ้านๆแบบบ้านนอกของแท้ครับชนบทแบบ scotland ครับ
A few moments later.
รถไฟมาแล้วครับ รถไฟ วิ่งระหว่างเมืองครับใน scotland นะครับ เรียกว่าสกอตเรล นะครับ ก็จะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ จากเพิร์ธไปยังมอนโทสนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามอนโทสเป็นเมืองที่อยู่ติดทะเลจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ความสวยงามแล้วก็ ฟุตบอลแน่นอนว่ามันมันต้องเจ๋งสำหรับผมนะ ฟุตบอลทีมเล็กๆนะครับ บ้านๆ ถึงแล้วครับ มอนโทรส นี่ครับป้ายสถานีนะครับ เป้าหมายหลักของผมกับ การเดินทางครั้งนี้ครับ อี พี ที่ห้า มอนโทรสนะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นภาษาของพวกเขาภาษาถิ่นของเขานะครับ กาลิกนะครับ เวลามา scotland ก็จะเห็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาของเขาครับกาลิกเสมอๆครับ และที่คลาสสิกคือนะครับ รถไฟของพวกเขานะครับนี่ครับ ทะเลอยู่ตรงข้างหน้านี่ครับ โอ้นี่มัน พามาถูกที่จริงครับ ความสวยงามธรรมชาติ นะครับ ความร่มรื่นนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าฟุตบอลกับเมืองแบบนี้มันต้องมีเสน่ห์อย่างที่สุด ครับนะครับก็เอากระเป๋านะครับเก็บเรียบร้อยครับในโรงแรมนะครับสักครู่นี้ตอนเช็คอินนะครับก็บังเอิญมากนะครับลุงที่เป็นเจ้าของโรงแรม ซึ่งก็ไม่ได้ใหญ่อะไรครับโรงแรมประมาณสักสิบห้าห้องได้ เป็นคนเมืองมอนโทสเนี่ยครับโดยกำเนิดนะครับเป็น local เลยนะครับเวลาพูดก็จะฟังยากหน่อยสำเนียงของเขานะครับ แต่ เขามีภรรยาเป็นคนไทยนะครับเป็นคนบุรีรัมย์ดังนั้น โรงแรมของของลุงเนี่ยก็จะมีครัวไทยนะครับเปิดอยู่นะครับชื่อว่ามายมก็กี้ก็ได้โอกาสคุยกับพี่ๆที่ทำงานอยู่ในครัวนะครับก็สนุกดีน่ารักดีนะครับคือพอเรามาต่างบ้านต่างเมืองเนี่ย โดยเฉพาะเมืองแปลกๆที่มาครั้งแรกเนี่ยอย่างผมมาเนี่ยมาที่นี่ครั้งแรกนะครับมอนโทสก็อุ่นใจแล้วว่าอ่ะมีคนไทยแล้วก็มีอาหารไทยนะครับรออยู่แน่นอนนะครับก็ไม่ต้องกลัวหิวแล้วนะครับแน่นอนว่ามีข้าวมีข้าวสวยกินนะครับง่ายๆนะครับมอนโทสเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเมือง ที่มีความสำคัญ เมืองเล็กๆนะผมคนอยู่ประมาณสักหนึ่งหมื่นคนนะครับโดยประมาณนะครับเรียกว่าน้อยมากน้อยมากๆนะครับแต่ว่าเป็นเมืองที่อยู่ ติดทะเลนอร์ทซีนะครับเลียบขึ้นไปนะครับตามแผนที่ที่ผมให้ดูในตอนที่เดินทางมาจากเพิร์ธนะครับ เมื่อกี้นั่งรถไฟก็ผ่านผ่าน ดันดีผ่านอาร์บรูดนะครับซึ่งก็เป็นเมืองที่อยู่ติดทะเล เลยขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นอเบอร์ดีนแล้วความสวยงามแล้วก็เสน่ห์ของพวกเขาทำให้ก็เนี่ยก็จะเป็นเมืองที่ผู้คนน่ารัก friendly แล้วก็เดินไปหน่อยก็จะเจอทะเลแล้วนะครับ ต่อมาเอ่อมอนโทสเป็นเมืองที่อยู่ใน area ที่ ชื่อว่าแองกัสนะครับก็เป็นแคว้นแองกัส ซึ่งสายเนื้อต้องต้องรู้ดีเลยครับว่าแองกัสเนี่ยครับก็เป็นสายพันธุ์วัวนะครับที่ดีมากๆนะครับ บางคนก็ยกย่องว่าเบอร์หนึ่งของโลกนะครับเวลาทำสเต็กเนี่ยนะครับเนื้อแองกัสจะดีมากๆนะครับอร่อยมาก ผมก็คิดว่าอยากจะลองดูหน่อยถ้าเกิดเจอร้านดีๆที่ที่ถูกใจนะครับก็อยากจะลองแล้วก็อยากจะเรียกว่าลองถ่ายนะครับเผื่อว่าใครสนใจเวลามามอนโทสจะได้มาตามรอยถูกนะครับว่ากินสเต็กเนื้อนะครับถึงแหล่งเป็นอย่างไร หลังผมก็นี่ครับจะเป็น town hall เขานะครับของเมืองมอนโทรส ข้างหน้าก็เป็นย่าน หลักของเขาแล้วครับ ของมอนโทรสครับเดี๋ยวต้องพาเที่ยวดูก่อนนะครับจากเพิร์ธนะครับแล้วก็มาที่นี่ครับมอนโทรสครับ นี่ผมก็พยายามจะหาทิศทางครับเดินไปชายหาดนะครับของมอนโทรสไปดูทะเล เหนือนะครับนอร์ทซีก็ จากเมื่อกี้นะครับช่วงบริเวณกลางเมืองผมก็เดินมาเรื่อยๆตามแผนที่นะครับใน Google ก็จะผ่านบ้านคนนะครับเป็นย่านบ้านคนก็เป็นสวนเล็กๆนะครับที่เขาว่า มีไว้นะครับให้คนที่อยู่แถวนี้ครับออกมาเดินเล่นกันนะครับ วันนี้ก็พาลูกพาหลานมาเล่นฟุตบอลบ้างนะครับมา ตากแดดตากลมนะครับ นะครับนี่คือวิถีของฝรั่งนะครับคนอังกฤษคน scotland ก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ นี่ครับอย่างนี้เงียบจริงครับ อย่างว่าครับเพราะว่าเมืองเล็กๆนะครับคนอยู่ประมาณหมื่นกว่าคนเนี่ยนะครับ ก็ ชิวๆแบบนี้ วิถีแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไป แข่งขันไปแย่งชิงหรือว่าต้องไปเผชิญกับรถติดอะไรนะครับทุกอย่างมัน เหมือนกับชีวิตเรามันสู่จุดที่ว่าทุกอย่างมันเรียบง่ายนะครับ นี่ก็เป็นการว่า บางทีนะครับดูฟุตบอลทีมใหญ่ๆหรือในลอนดอนนะครับฝ่าผู้คนบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่าง มาแบบนี้นะครับ อี พี นี้ กับ scotland เมืองแบบมอนโทสผมว่ามันก็แปลกดีนะครับ ผมเองก็ไม่เคยมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกกับผมอีกอย่างหนึ่งด้วย ข้างหน้าครับตามแผนที่คือจะไปที่ ทะเลครับ ระหว่างทางเดินจะไปหาชายหาดทะเลนะครับก็เจอ กอล์ฟคลับนะครับ Royal Montrose นะครับ Mercantile Golf Club อันนี้ นะครับเห็นลุงที่เขาเป็นเจ้าของโรงแรมบอกผมว่านี่คือ กอล์ฟคลับนะครับเก่าแก่อันดับห้าของโลกนะครับ ก็ตั้งแต่ปีหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับที่เริ่มต้น มีขึ้นมาครับตามป้ายที่บอก แล้วก็จะมีนะครับสนามกอล์ฟนะครับให้คนมาเล่นกันนะครับ ทางทางทางซ้ายก็ทางขวายิ่งวันนี้อากาศดีๆด้วยครับก็จะเห็นคนมาออกรอบกัน โอ้ชีวิตนะครับนี่ครับ ชนบทของ scotland นะครับ นี่ครับหญ้าเขียวๆคนมานะครับยืนรอพัดลูกกอล์ฟ ผมก็เล่นไม่เป็นนะครับ แต่ว่าลองไปดูหน่อย แล้วดูครับมันหญ้ามันเขียวจริงๆครับยิ่งมีแดด ส่งสะท้อนด้วยครับสวยงามครับ มอนโทรส ก็เดินมาแบบพอเมื่อยนะครับจากในเมืองนะครับก็ถึงแล้วครับถึง ริมหาดแล้วก็ทะเลเหนือนอร์ทซีนะครับซึ่งมันสวยงามจริงวันนี้ อยากเห็นหน่อยครับมาเที่ยวมอนโทส แล้วมันเงียบสงบครับไม่มีร้านค้ามาขายไม่ได้มีคนมาปูเสื่อ นะครับ ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้มันเสีย สภาพไปนะครับทุกอย่างมันก็ยังคงไว้แบบแบบไหนก็แบบนั้น ท้องฟ้านะครับ สีแบบนี้ น้ำทะเลแบบนี้นะครับ อากาศมันดีจริงๆในวันนี้นะครับที่มอนโทรส ครับก็มีคนนะครับจูงสุนัขนะครับมาเดินเล่นกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพามาเที่ยวครับพามาแนะนำสถานที่เที่ยวใหม่ๆเผื่อใครมีโอกาสมานะครับจะได้มาแวะมาบ้าง นะครับไม่ใช่ว่าอาจจะไปแค่เอดินบะระนะครับกลาสโกว์หรือว่าขึ้นไปทางเหนือนะครับไฮแลนด์แบบนั้น นี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่น่าจะแวะมาสักหนึ่งวันได้ ก็นะครับขากลับ จากชายหาดนะครับ จากตัวทะเลเข้าสู่ตัวเมืองนะครับ ที่ผมพักในโรงแรมเนี่ยนะครับ ตรงใจกลางเมือง ก็เช็คแล้วว่าสนามฟุตบอลของมอนโทส เอฟ ซี เนี่ยมันก็อยู่ ไม่ไกลนะครับ ก็เลยเดินมาแวะก่อนแวะมาสำรวจก่อนนะครับ หลังผมก็สนามของมอนโทส เอฟ ซี นะครับ Links Park ต้องจินตนาการว่าวันที่มีเกมนะครับวันวันวันเสาร์เนี่ยนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงกับเมืองที่มีคนอยู่ประมาณหมื่นคนเนี่ยนะครับ และสนามเล็กๆแบบนี้นะครับ คนจะมายังไงบ้างวิธีการเชียร์ของคนมอนโทสคน scotland จะเป็นยังไงนะครับ มันก็คงมีเสน่ห์แบบพวกเขาเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ part หนึ่งนะครับก็คือ part นี้ผมพาเที่ยวแล้วกันนะครับ เที่ยวเมืองเพิร์ธก่อนเมืองเพิร์ธคือเมืองเมืองเก่าอดีตเมืองหลวงของ scotland แล้วก็นั่งนั่งรถไฟต่อมายังมอนโทสที่นี่นะครับ เป็นเมืองที่อยู่ติดทะเล แล้วก็อยู่ใน เรียกว่าพื้นที่ที่เรียกว่าแองกัสนะครับ ก็มีสเต็กดีๆ มีเนื้อ วัวที่ส่งออกกันไปทั่วโลกขายดีมากๆนะครับ วันนี้ part หนึ่งกับ อี พี พิเศษแล้วกันครับ กับการพามา scotland ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากจริงๆนะครับ ฝาก กดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ subscribe กันด้วยครับกับช่องไก่ป่าช่องนี้ การในการพามาเที่ยว มาดูบอลถึง scotland เนี่ยมันก็เป็นความตั้งใจของผมจริงๆ ที่อยากนำเสนออะไรที่แตกต่าง แล้วก็มีความแปลกใหม่จาก อี พี ที่ผ่านๆมาครับ ซึ่งก็อยู่ในอังกฤษนะครับ ก็คิดว่าชอบกัน part สองแน่นอนว่าจะเข้าสนามฟุตบอลหลังผมครับลิงก์พาร์คไปชมบรรยากาศหน่อยมอนโทส เอฟ ซี นะครับ ทีมชนบทของ scotland เขาเชียร์บอลกันกันยังไงครับผมเจอกันครับผม อี พี หน้าครับ